คู่หน้าเริ่มครับครึ่งแรกครับ AFF ซูซูกิครับนัดชิงนัดที่2พลิกแล้วเราตัดเขาอ้าวชี้จุดโทษโอ้โห นี่เป็นสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงครับโอ้โห
ภาพช้าจะออกมาแบบ ชิงจังหวะ
โอ้เราโดนขวางนะครับนี่เราโดนบังโดนขวางครับ
ครับ โดนนอชลูขวางผู้สินให้จุดโทษครับผู้สินว่ากันนี่
โอ้ เหลือเชื่อจริงๆครับ
ดูครับ นี่เราต้องได้ฟาวนะครับทีมไทยต้องได้ฟาวครับดูจากภาพช้านี่เราต้องได้ฟาวนะครับ โอ้โห
โอ้โห เราเดาทางไม่ถูกเขา แปลแบบฝืนนะครับเปิดหน้าเท้าครับซาฟิกมาเลเซียนำ 1-0 ครับ จากลูกจุดโทษ
ตัวรวม2-1นะครับแต่ว่า มาเลเซียจะเสียประตูไม่ได้นะครับ ถ้ามาเลเซียเสียประตูให้ทีมไทยก็จะต้องยิงคืน4ลูกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่พวกเขา ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
เกมก็ยังไม่มีอะไรนะครับจังหวะทำประตูยังไม่มีเลยนะครับทั้งสองฝั่ง
ครับ นี่ครับ จังหวะ เราก็ดูจากภาพช้าค่อนข้างชัดนะครับ ดูกันต่อครับสำหรับเกมนี้
ถ้าย้อนนึกถึงภาพที่เราเสียจุดโทษที่เราโดนกันโดนกีดกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อาฟิกจิ้มคืนกลับไป เอ้าโอ้โหเราเกือบได้คืนนะครับ ฟาริซาล โอ้โหเสียงฮือทั้งสนามครับฮือด้วยความตกใจนั่นเอง
ครับ
ไกรสอนดูครับที่จังหวะที่อาฟิกคืนกลับไปนะครับแล้วใช้เท้าเล่น เราไปบล็อกนะครับเรากระโดดบล็อกถ้าตรงกรอบนี่
ก็เรียบร้อยครับแม่
ครับ สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ให้ โดนบีบออกบอลเร็วได้สวยเอาครับยิงเข้าไปแล้วซัดลูกนี้โอ้โห พีรพัฒน์โนชชัยยาครับ
ครับยิงด้วยขวานะครับเลี้ยงตัดเข้าไปข้างในครับได้ลุ้นครับเอาละครับเริ่มเซตบอลได้แล้วนะครับผ่าน10 นาที จังหวะทำชิ่งกันแล้วธีรพัฒน์ข้างในครับแล้วปั่นทันทีครับ
ดูครับ
ดูมุมนี้จะชัดนะครับพื้นที่หน้าเขตโทษไม่มีใครมาครับ ใกล้เคียงอุ้ยเสาครับมาชนเสาครับ
อุ้ย โอ้โห
นิดเดียวครับ มาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ
อดิศักดิ์ลงมาช่วยไล่เลยนะครับ ออกส้นได้แล้วยิง
ที่ยาดีดให้นะครับแล้วซาฟี่ดึงจังหวะแล้วยิงทันทีครับยิงเร็วครับซาฟี่ นี่ครับ นี่คือจุดที่เขา เป็นทีเด็ดนะครับเขาจะเล่นบอลน้อยจังหวะนะครับในแนวรุก
เราต่อกันเป็นรูปร่างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาครับเกิกฤทธิ์ยิงกระดอนพื้นแม่ซ้ำไม่ทันครับ
ไม่มีคนซ้ำนะครับเขาล้มลุกขึ้นมาช้าด้วยนะฮะ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ
ครับนี่ครับยิงกระดอนพื้นพอดีครับ หรือทำมีอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ
ครับ
ลูกนี้อยากได้ลุ้นประตู ถือว่าทำดีครับเกิกฤทธิ์
แล้ว ออกด้านกว้างนะครับสารัตออกด้านกว้างนั่นแหละครับตรงกลางชัปปุยขวาเติมครับชัปปุยยิง แม่ไม่ตรง
แต่ฉลับครับลูกนี้ได้เตะมุมแล้วครับ
คือ
ได้เตะมุมชี้ให้ลูกเตะมุมอยู่แล้วแม่ผู้เล่นมาเลเซียจะเอามาตั้งเตะโอ้โหชัดเจน
ก็เนี่ยครับก็ฉลับ คือ จะดึงให้ช้าให้เพื่อนลงมาช่วยตรงนั้นนะให้เราหงุดหงิดด้วย
ครับ ค่อยๆดูว่าใครเติม
ครับ ซ้ายมีแต่ว่าให้เบิ้ลขวานุ่นเอาครับมีโอกาสเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วไหลมาโอ้โหผ่านแล้วยังโอ้โห้ซ้าย
อุ ยแม่
มันผ่านอดิศักดิ์ไปนิดเดียวนะครับโอ้โหอดิศักดิ์เสียดายมากเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
แต่เห็นแล้วครับทิศทางก็ใกล้แล้วนะครับ
รู้จักชนาธิปที่ให้ทะลุช่องโอ้
สวยมากครับนวินรออยู่ไหลแบบดื้อๆครับ
ดูครับ
บอลกระดอนพื้นครับบอลมันกระดอนพื้นนิดเดียวครับนิดเดียว เกือบลิตมาประตู วิ่งกันมา3คนเลยครับ
คือจ่ายเกินไปนิดเดียวนะครับเกิน
ครับ แต่ก็ยังถือว่าทันนะเกิกฤทธิ์ มาเลเซียเกือบโดน ลูกตีเสมอครับ
นฤบดินทร์อ้าวต้องระวังครับเขาแตะได้แล้วขยับจะยิงแล้วเปิดเรียกเข้ามาระวังกลับตัวยิงลูกนี้ฉลับโอ้โห เราเตะผิดก่อนนะครับ
คือเตะผิดเองครับโอ้โหแล้ว
แต่บุกครั้งแรกของมาเลเซียนะครับ
ครับนี่เกือบได้ประตู 2-0 ครับมันใกล้นะครับโอ้โหดีว่าฉลับครับ
คือถ้าเขาปล่อยมาอีกคนนึงจะยิงถนัดกว่านะครับนี่ครับ
ใช่ครับ
กลับลงมาพอดีครับซ้ายสุดมีเกริกฤทธิ์นะครับตรงกลางเป็นชนาธิปเกริกฤทธิ์อยู่ทางซ้ายสุดรอไหลให้เข้าต่อมาที่เกริกฤทธิ์จับเอาครับซ้ายก้มหน้ายิงโอ้โหยิง ยิงลูกนี้ มุมก็พอมีเลยนะครับโดนเบียดเสียหลักไปนิดนึง วัชรุโยนกวินไม่ถึงครับออกมาไม่ถึงโอ้โห
นี่แหละครับนี่คือทีเด็ดของเขาครับลูกโด่งครับโอ้โห 2-0 ครับ มาเลเซียได้ยิง2ครั้งในเกมได้2ลูกครับ ตอนนี้ทุกอย่างเท่ากันหมดแล้วนะครับ
โอ้เราเป็นช่วงทดเวลานะครับ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรครับ 2-0 แต่ว่าเกมรูปเกมเรายังดีนะครับแต่ว่ามาพลาดครั้งเดียวเลยนะครับ
ครับตอนนี้ทุกอย่างเท่ากันหมดแล้วครับ2เท่าแต่ว่ามาเลเซียก็จะเสียประตู 2-1 ไม่ได้เด่นดูครับดูครับดูจังหวะเปิดของนอชรูครับโค้งไปแล้วพอกวินออกมาเขาหม่งตกพื้นตรงนั้นเลยครับ ลูกนี้สมาธิครับคือสมาธิอย่างเดียวเลยครับ เรากองหลังนี่4เขาอยู่ในเขตโทษ3นะครับดูครับ
นอชรูก็เปิดเหมือน
ก็เปิดเข้าไปครับคือเขาต้องเปิดเข้าเขตโทษครับ เป็นจุดแข็งของมาเลเซียแล้วพวกเขาใช้ได้ครับ
เป็นตั้งแต่นัดแรกเขาก็ใช้แผนนี้นะครับ
ใช่ครับเขาใช้ลูกโด่งอย่างเดียวครับเล่นกับเวียดนามที่เขาชนะเขาก็ใช้แบบนี้2 เท่าแต่ว่าก็ยังได้เปรียบอยู่ในเรื่องของการยิงประตูนอกบ้านนะครับ
สินโมฮัมหมัดฟากานีจากอิหร่านนะครับให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลัง สารัตสกิดให้ชัปปุยคืนสารัตเบิ้ลทะลุขึ้นไปเอาครับเลี้ยงจี้เข้าหาเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วดึงจังหวะนี้ดึงซ้ายยิงฉลับเข้าไปครับโอ้โหไม่ตรง โอ้โห
ครับ
ล็อกจนเข้าซ้ายจนได้นะครับเกิดฤทธิ์
ถ้าเราได้ 2-1 นะครับ ยังมีโอกาสอยู่นิดเดียวครับเกิกฤทธิ์ ยิงไปฉลับบล็อกครับแต่ว่าอดิศักดิ์รออยู่ครับ คือเลือกได้หมดครับเลือกยิงหรือว่าจะให้
คือต้อง
ไปฉลับ
ครับ คือเขาก็ทำดีครับหลอกเพื่อเข้าซ้ายข้างถนัดนะครับ
นี่ครับ
โอ้โหไม่ฉลับนี่คือ
ได้ลุ้นเลยครับ
พุ่งไปนะครับ ประกิตครับเปิดลูกเตะมุมตรง ให้สุทธินันท์มงฉลับมาเอาหลุดมือยิงมา โอ้ฟาริซาวนี่ความที่เขาไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับรับลูกไม่แรงแต่ว่าหลุดมือ
รับหลุดมือเองนะครับทางด้านไฟสาว เอาพลาดอีกครับมาเลเซียเอาละครับจะจังหวะนี้
คืนกลับมายิงโอ้โหนี่กะจะยิงแบบกึ่งดีดโอ้โหนี่ยิง
กะจะงัดข้ามผู้รักษาประตูครับแต่ว่ามันแรงเกินครับต้องรีบครับเหมือนรีบเพราะว่ามี ซาฟิกนะครับซาฟิกบีบเข้ามาครับ อดิศักดิ์ว่างอยู่ครับ ซาฟิกนะครับ
ยิงลูกนี้โอ้โห ว่านำแล้วครับมาเลเซียนำ 3-2 จากซาฟิก ประตูรวมนำ 3-2 ครับนัดที่
โอ้โห ครับ
3-0 แล้วครับมาเลเซียได้จากฟรีคิก
มาเลเซียได้ยิงประตูนับครั้งได้นะครับแต่เขาได้ทุกครั้งนะครับ จากฟรีคิกของซาฟิก โอ้ 3-2 ครับแต่ว่าทีมไทยถ้า 3-1 นะครับประตูรวม ทีมเยือนนะครับ3 เท่ายังมีโอกาสครับ ยังสู้ได้ต่อครับไม่ได้หมดทางสู้นะครับ ต้องชมว่าพรุ่งนี้ยิงสวยครับ
คือยิงข้ามกำแพงพอดีซึ่ง กวินก็ต้องไปยืนทางซ้ายของตัวเองนะครับ
ใช่ครับไม่เขายิงดีครับต้องชมซาฟิกซาฟิกยิงดีมากครับ ปั่นโค้งข้ามกำแพงแล้วเบียดเสาเข้าไปเลยครับลูกนี้ <laughs> สุดปัญญาของกวินอยู่แล้วครับ ดูครับเขายิงดีครับยิงดีมาก แต่ทีมไทยไม่เคยเสียใคร3 ลูกนะครับ
เท้าขวานะครับประกิตเท้าซ้าย ผ่านลูกนี้ข้ามไปครับ วัชรุงไหลต่อให้อัมรีอัมรีตวัดย้อนกลับมาหลอกแล้วยิงแบ็ค โอ้โหเกือบไปครับเราเกือบโดน
เกือบได้ลูกสี่ครับมาเลเซียจ่ายตัดหลังมานี่เขายิงแป๊กเองครับโอ้โหแล้วมาโดนอินทราครับถือว่าโชคดีครับไม่เสียประตูนี้
ไปต่อเลยครับ เปิดหักย้อนกลับมาครับมีเวลาครับจับแต่งขวามีดอกเข้าซ้ายซ้ายหาจังหวะยิง หลายจังหวะไปหน่อยครับอดิศักดิ์โอ้โห
ครับ แป๊กครับไปฉลับ ดูครับนิดเดียวนะครับมีสวุธลอยอยู่แต่ว่าหลอกได้แล้วนะครับยิงไปฉลับนะครับอาฟิฟก็ เข้ามาบล็อกได้เร็วครับดูครับอาฟิฟนี่แหละครับ พอเขาเสียตำแหน่งไว้เขามาบล็อกได้ดีมากครับ
ชัปปุยครับเปิดลูกเตะมุมโด่งมา ขึ้น สราวุธนะครับขึ้นมงโดนไม่เต็ม ปั่นนี้แม่เขาพุ่งปัดได้แล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับประตูสำคัญครับ
โอ้โห
3-1 ครับประตูสำคัญอย่างยิ่งครับเอาละครับ ประตูรวมตอนนี้3 เท่าเรายิงนอกบ้านครับชับปุยโอ้โหรอมานานครับประตูนี้
โอ้โห โอ้โห
แม่ 3-1 นี่เท่ากับประตูรวม3 เท่าครับเรายิงนอกบ้านครับ โอ้โหชาลีชับปุยรอจังหวะเพราะว่าไฟซาวนั้น เขาปัดออกมาเข้าทางครับ
เราเห็นผู้รักษาประตูเขาไม่ค่อยนิ่งนะครับสมาธิไม่ค่อยดีแล้วลุกช้าเอาครับ
ครับ
ดูครับ รอก่อนนะครับเกลือกฤทธิ์แล้วเป็นสารัตปั่นลูกนี้
ทุบมาเข้าทางแล้วชับปุยยิงสวนเลยครับไม่เหลือครับ
ยิงสะบัดหักข้อเลยนะครับเท้าซ้ายดูครับ
ไม่ต้องคิดมากครับชับปุย
1-3ประตูรวม 3-3 แต่ว่าเรายิงที่สนามของเขานะครับ
บ้านมาเลเซียครับ น่าชับปุยเร็วมากครับมาซ้ำจังหวะนี้จังหวะได้หมดเลยครับ
ครับเวลายังมีนะครับต้องสมาธินะครับ
ครับ
เพราะมาเลเซียจะกลับมาบุกแล้วครับ บอลยังไม่พ้นนะครับเขาเปิดเซตเข้ามาอีกทีหนึ่งแต่ให้แล้วเบิร์ดยิงลูกนี้โอ้โห
มงออกไปได้ครับสุทธินันท์ครับโอ้โห
คือเกิดขึ้นที่เป็นประตูแพ้ชนะเลยครับ
ครับแม่เขาซาฟีปั่นนั่นนี่ครับสุทธินันท์ทำดีครับมงทิ้งไปเลยครับ
สุบีตามมา เปิดเข้าในเกี่ยวได้ไหลแล้วซ้ายมีเลือกให้ซ้ายยิงโอ้โหสุดยอด
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับ
สุดยอด โอ้โห
ปิดเกมเลยครับจบเลยครับมาเลเซียไม่น่าทันแล้วนะครับ
ชนะทิพย์ครับโอ้สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบครับ
ครับไม่น่าทันแล้วนะครับมาเลเซีย
โอ้โห
3-2 เขาต้องยิงอีก2 ลูกครับ
โอ้โหนี่
นี่จังหวะสุดยอดครับโอ้โห
โอ้โหสุดจริงๆครับลูกนี้ ยิง
แม่ ชนาทิพย์ครับเป็นพระเอกครับ
จากสราวุธดูครับดูลีลาโอ้โห
นี่ครับโอ้โห
มั่นใจแล้วครับเพราะเรา
แม่ เราอัดอั้นมานานครับดูครับดูอดิศักดิ์นี่คือสเต็ปของชนาทิพย์ครับจี้เข้าไปซ้ายครับโอ้โหเต็มเหนียวครับแม่
ดู ซ้าย โอ้โห ดูครับตัวเล็กนิดเดียวแต่ยิงหนักมากครับลูกนี้โอ้โห
ครับเข้าข้อครับลูกนี้ซัดเข้าข้อหายไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับไฟซาวแม่ดูครับสราวุธ
โอ้โห
อดิศักดิ์ครับเราบอล
สุด
control มาที่ชนาทิพย์นี่ครับโอ้โหจ่อยิงครับ
โอ้โห สุดๆครับตรงนี้
3-2 ในเกมนี้ครับ
ครับ
ประตูรวม
เรานำ 4-3 ที่เราเสียได้อีกหนึ่งนะครับ
4-3 ครับ ครับ
ถ้า 4-4 เรามายิงที่นี่ได้2ลูกนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียต้องยิง2ประตูในช่วงเวลาที่เหลือครับ
ตรงกลางนะครับนอชารู ไปไล่แล้วครับพราวุธ ไหลอู้อันตรายครับอันตรายเข้าขวาล็อกยิงปั่นลูกนี้มาโอ้โห
เอ้ากวินครับมากวินปัดได้ครับโอ้โห นอชลูนี่กะให้นิ่งเลยครับ โอ้โหแม่แต่ว่าลูกที่เขาได้นี่ก็ เหนื่อยแล้วครับ แต่เครียด กว่าที่เป็นอยู่ครับดูครับนอชลูล็อก กวินครับปัดปลายมือครับ อ้าวไม่ถึงทดผู้สินเป่าเลยครับฟากานี่ครับโอ้
เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรา
สุดยอดครับ
โอ้โห
ต้องชมทุกคนเลยครับ
แม่วันนี้ดูครับ
มันเป็นคือเป็นนัดชิงครับมันยากตรงนี้แหละครับ
โอ้ดูท่านเลขาพันเอกวรุษทองศรีงามนะครับเลขาสมาคมซึ่งไปฉลองครับนายกสมาคม ผู้สื่อข่าวช่างภาพนะครับคุณไพฑูรย์ชุติมากุลนะครับลงไปฉลอง โอ้โหเราไปเอาแชมป์ได้ถึงถิ่นมาเลเซียครับ
ครับ ครับวันนี้ต่อสู้กันทุกคนจากสกอร์ 3-0 นะครับ เราไล่มา 3-2 เลยคุณผู้ชมว่าชื่นชมบรรยากาศจนถึงการรับแชมป์นะครับ
ครับ
ฉลองแชมป์กับทีมไทยที่ช่อง
โอ้โห
7 นะครับ โอ้ชนาทิพย์ครับเป็นพระเอกในนัดประตูสุดท้ายของเราครับ
โอ้โหร้องไห้เลยนะครับ วันพรุ่งนี้ครับทีมไทยจะเดินทางกลับมาตามกำหนดการคร่าวๆนะครับ 15 นาฬิกานะครับก็จะแห่ฉลองจากสนามบินสุวรรณสนามบินนะครับเดินทางจากสนามบินแล้วก็ ญาติพี่น้องของนักเตะจะไปคอยอยู่ที่สนามศุภชลาศัยนั่นเป็นโปรแกรมคร่าวๆนะครับ
ครับ และซิโก้ก็เป็นโค้ชประวัติศาสตร์ครับเป็นทั้งแชมป์ในฐานะนักเตะรายการนี้และโค้ชครับแม่ซิโก้ โอ้โห
ครับ
ครับ
25 ล้านบาทนะครับเป็น
โอ้พีรพัฒน์ร้องไห้เลยครับพีรพัฒน์นชยาแม่นี่ธนินแซ่เอียครับประตูมือ2ซึ่งในซีเกมที่สิงคโปร์เขาจะเป็นมือหนึ่งแน่นอนครับ
โอ้ หลายคน ครับ
หลายคนทุกคนมีส่วนดอลลาร์ซาเล่แพ้ซิโก้อีกแล้วครับ
เพราะว่า
ในตอนชิงเมื่อปี1996เขาก็แพ้นะครับนี่ท่านรัฐมนตรีนาจิบราซัก
ครับ
มีเต็งกูอับดุลลาซึ่งเป็นนายกสมาคมฟุตบอลมาเลเซียครับ
นี่กองเชียร์ของทีมไทยที่เดินทางไปหลักร้อยคนนะครับ
ซึมซับ ชื่นชมกับบรรยากาศไปก่อนนะครับผู้ชมเรียนว่าเดี๋ยวร่วมกันฉลองแชมป์ที่นี่ครับ
โอ้โหมาเลเซีย เขาชนะนะครับวันนี้เขาชนะทัวร์นาเมนต์นี้มาเลเซียชนะ
แค่3
3เราแพ้นัดเดียวแต่เราเป็นแชมป์นะครับเราแพ้นัดเดียวนะครับ
ครับ แต่มาเลเซียต้องยอมรับว่ามาไกลได้ขนาดนัดชิงเนี่ยต้องก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าด้วยฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ย เขาเข้ารอบแบบตะกุกตะกักมากเหมือนกระเสือกกระสนเข้ารอบมา
คือเขาเหมือนกับ
จะตกรอบอยู่แล้ว
ดิ้นรนมาตลอด
ดิ้นรนนัดสุดท้ายเจอกับสิงคโปร์ก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยสิงคโปร์ใส่เสื้อแดง
วันนี้เขาก็ชนะนะครับสีน้ำเงิน
ครับเขาชนะสีน้ำเงินกันแต่ว่าชนะแล้วไม่ได้แชมป์ แล้วก็เวียดนามเขาก็ไปชนะนอกบ้าน
แพ้ที่สนามตัวเอง
ที่สนามตัวเองที่ชาลัมนะไม่สนามแห่งนี้นะครับ
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมครับ12 ปีครับที่รอคอยกับแชมป์รายการนี้ทีมไทยแชมป์สมัยที่ 4 นะครับ
ครับ
พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมบรรยากาศของการมอบรางวัลครับ